สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนใช้โปรแกรม SC Game Hacker นะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่บอกไปว่ามี 2 คลิปแต่ออกแค่คลิปเดียวนะครับผม เพราะว่าเกิดปัญหา เพราะว่านะครับผมอัปโหลดลงไปแล้วนะครับผม แต่ไอเชี่ยแม่งนะครับผม มันดูไม่ได้ครับผม ผมก็บอกไอเอสไปกดไลค์ให้แต่ว่ามันไม่มีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนนะครับผมแม้ว่าโทรศัพท์ผมจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับผม ครับผม <coughs> ขั้นแรกครับ เข้าโปรแกรมแฮกเกอร์ครับ คุณดูรู้รหัสผ่านกูแล้วไม่เป็นไรครับ รู้แต่คนดูครับ แล้วเข้าเกมที่คุณต้องการจะแฮกครับ อย่างเช่นผมจะแฮกเกม Minecraft นะ มันก็อาจจะคล้ายๆกันกับทุกเกมนะครับผม Minecraft แฮกได้นะครับผม เข้า Minecraft มา อันนี้เป็นเซิร์ฟเก่าของผมครับ ครับตัวครับนะครับผม กล่องนะครับผม วันนี้สิ่งที่ผมจะโปรนั่นก็คือนะครับผม ผมจะขอโปรโต๊ะครับนะครับผม เราต้องทำการคราฟโต๊ะคราฟเพิ่มนะ แค่2อันก็น่าจะพอไหวนะครับผม ตอนนี้เรามีโต๊ะคราฟ2ใช่ไหมครับ เขียนไปครับโต๊ะคราฟ2อันครับ นี่ครับ ถ้าเราโปรเกมอะไรก็จะมีชื่อครับผม ทีนี้เราเก็บโต๊ะคราฟเข้ากล่องครับ และก็เหลือ1ใช่ไหมครับ กดไปครับ1ครับ นี่ครับ พิมพ์ไปเลยครับอยากได้โต๊ะคราฟกี่อันครับ 9 9 9 9 9 9 9 9 พิมพ์ไปครับ เห็นไหมครับ เห็นโต๊ะคราฟของคุณไหมครับ เห็นไหมครับ สำหรับคลิปการสอนนี้ก็ค้างนะครับผม นะครับผม สำหรับสอนก็สอนเสร็จแล้วนะ ทำแบบนั้นเป๊ะเลยนะครับผม ถ้า มีอะไรสงสัยก็ถามได้ครับผม คอมเมนต์มาครับ กดไลค์สับตะไคร้กันเยอะๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบายครับ ผมล็อก ครับผม บ๊ายบาย